สวัสดีครับผมอนันต์สิทธิ์ผลปรีชากุลชื่อเล่นเควินนะครับเออผมจบจากโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนะครับกำลังจะศึกษาต่อที่ City University of Hong Kong ครับ ก็รู้สึกดีใจมากเลยครับที่จะได้ไปศึกษาต่อต่างประเทศ เนื่องจากการไปศึกษาต่อต่างประเทศเนี่ยครับจะได้แบบทั้งประสบการณ์ใหม่ๆ กลุ่มเพื่อนสังคมใหม่ๆ connection ที่ดีๆ แล้วก็มีอาจารย์ที่เก่งหลายๆท่านอยู่ต่างประเทศครับ ก็เริ่มต้นตั้งแต่ตอนที่มต้นนะครับที่ผมเรียนกับอาจารย์โต้งแล้วอาจารย์โต้งจุดประกายผมให้แบบผมอยากไปเรียนเมืองนอกครับผมก็เลยแบบศึกษามาว่าแบบมีประเทศไหนบ้างที่แบบน่าสนใจมาบ้างแล้วเสร็จปุ๊บตอนมปลายนะครับผมก็แบบได้มารู้ว่าแบบที่โรงเรียนนะครับมีแบบมหนึ่งชื่อแบบเอ่อของมที่ผมไปนะครับก็คือเขามีแบบให้ ทุนการศึกษาแบบทั้งเต็มจำนวนหรือว่าครึ่งหนึ่งหรือว่าให้เฉพาะค่าที่กินอยู่อะไรเงี้ยครับผมก็เลยคิดว่านี่เป็นโอกาสที่ดีสำหรับผมในการที่จะไปเรียนต่อเมืองนอกได้ครับผมก็เลยเริ่มศึกษาว่าเขาใช้อะไรในการยื่น ครับก็คือมหาลัยนี้นะครับเป็นแบบมหาลัย top ranking ในของของโลกนะครับซึ่งติดอันดับประมาณห้าสิบกว่าซึ่งผมเป็นซึ่งผมคิดว่ามันดีมากเลยครับ ผมก็เลยคิดว่าเออ ก็ดีใช่ไหมครับเราก็ควรที่จะไปเรียนครับที่นี่ หลักๆเลยก็มีจะพวกแบบ แซท ไอ เอล แล้วก็แบบ เอช เอส เค เพราะว่ามันอยู่เมืองจีนนะครับเขาก็จะสนใจในการแบบว่าถ้าเรามีความสามารถในการพูดภาษาเขาได้เป็นต้นครับแล้วก็มีการใช้เกรดโรงเรียนเนี่ยครับเป็นหลักครับ ขั้นตอนการสอบเข้านะครับของผมก็คือจะใช้ แซท and ไอ เอล เป็นหลักนะครับ โดยที่เราต้องได้คะแนนตาม requirement ของเขาก็คือแบบสูงสูงมากๆเลยครับเกือบเต็มอะไรอย่างเงี้ยครับเขาถึงจะให้ทุนเราแล้วก็เกรดโรงเรียนนะครับอันนี้ก็สำคัญเหมือนกันครับเพราะว่าเขาจะดูว่าเราได้เกรดเท่าไหร่แล้วแบบผ่านเกณฑ์เขาไหมถ้าไม่ผ่านเกณฑ์เขาก็เราก็จะไม่ได้ทุนเหมือนกันครับ คือเป้าหมายของผมนะครับอยากเรียน finance ครับเพราะว่าแบบเป็นอาชีพที่ผมใฝ่ฝันมาตั้งแต่เด็กแล้วเนื่องจากแบบที่บ้านผมก็มีแบบธุรกิจเกี่ยวกับด้านนี้อยู่แล้วแล้วก็แบบมี สนใจในเรื่องการลงทุนเป็นหลักทำให้ผมมีแบบจุดประกายว่าความฝันว่าในอนาคตผมอยากเรียนศึกษาต่อด้านนี้เพื่อที่จะแบบพัฒนาตนเองให้เหมือนกับคนในบ้านครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งเลยคือครับคือผมคิดว่าแบบอาชีพนี้เป็นอาชีพที่เอ่อรุ่งง่ายแล้วก็แบบหาเงินได้เยอะมากเลยครับผมก็เลยคิดว่าเป็นโอกาสที่ดีครับที่ควรจะศึกษาในด้านนี้ ครับ ผมคิดว่าข้อคิดนะครับ เอ่อการที่เราจะมีโอกาสไปเรียนต่างประเทศนี่เป็นสิ่งที่ดีมากเลยครับเพราะว่ามันอาจจะเป็นครั้งเดียวและครั้งสุดท้ายของ ของหลายๆคนของเด็กทุกคนนะครับเพราะว่าแบบไม่มีใครจะได้โอกาสแบบนี้ง่ายๆดังนั้นผมก็เลยคิดว่าถ้าน้องได้รับโอกาสนั้นมาควรที่จะเก็บไว้และไปให้ได้ครับ เพราะว่าแบบต่างประเทศมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราอาจจะไม่เคยเจอมาก่อนและมันอยู่ ในที่นั้นๆดังนั้น ถ้าเรามีโอกาสควรไปอย่างยิ่งครับเออผมอยากแนะนำน้องๆนะครับว่าในแต่ละมหาลัยอะครับเขามีทุนเยอะมาก โดยเฉพาะในประเทศจีนนะครับเราสามารถแบบไปสืบค้น เอ่อหาทุนได้ตามแบบเว็บไซต์ของมหาลัยที่เราสนใจแล้วน้องลองไปเข้าไปดูว่าในคณะนั้นๆเขามีให้ทุนหรือเปล่าถ้าเราถ้าถ้ามีใช่ไหมครับเราก็ลองสอบถามเขาดูว่าต้องใช้อะไรในการยื่น ซึ่งสิ่งนี้แหละครับที่น้องสามารถไปเรียนเมืองนอกแบบไม่ต้องใช้แบบพึ่งทุนพ่อแม่เยอะครับ ครับผมครับ